สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Charuwan phila นะคะ เลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้จะมาเสนอเรื่องการแบ่งส่วนการตลาดและการเลือกตลาดเป้าหมายนะคะ วันนี้เรามาชมกันเลยค่ะ ตลาด การแบ่งส่วนการตลาดนะคะ การเลือกตลาดเป้าหมายนะคะ ความหมายคือจุดเริ่มต้นนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาค่ะ ต่อไปนะคะ การเลือกตลาดเป้าหมายนะคะ จะประกอบไปด้วย ความน่าสนใจนะคะ อย่างที่สองคือความพร้อมของธุรกิจค่ะ และการเลือกตลาดเป้าหมายนะคะ แบ่งออกเป็นสองปัจจัยค่ะ ได้แก่ด้านตลาดค่ะ และด้านการแข่งขันค่ะ ต่อมานะคะ เรามาหัวข้อการแบ่งส่วนการตลาดนะคะ การแบ่งส่วนการตลาดจะแบ่งออกเป็นสี่อย่างนะคะ คือมีขนาดใหญ่พอ วัดค่าออกมาได้ค่ะ ต้องเข้าถึงตลาดได้ และมีการตอบสนองค่ะ ส่วนเกณฑ์ที่ใช้นะคะ เกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งส่วนการตลาดนะคะ จะเป็นภูมิศาสตร์ค่ะ ภูมิศาสตร์ แล้วก็ประชากรศาสตร์ค่ะ คนนะคะ ประชา ประชากรศาสตร์ จิตวิทยาค่ะ จิตวิทยา และพฤติกรรมค่ะ ซึ่งการแบ่งเกณฑ์นี้เป็นส่วนสำคัญมากเลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะ เป็นหัว เป็นประโยชน์ค่ะ ประโยชน์ของการแบ่งส่วนการตลาดนะคะ ประโยชน์ของมันคือช่วยให้ เอ่อ ให้ช่วยให้ธุรกิจมีการจัดการทรัพยากรค่ะ ต่อมานะคะ เป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะ คือตลาดร่วมนะคะ ตลาดร่วมนะคะ ตลาดร่วมจะแบ่งออกเป็นสอง อ่า สองอย่างนะคะ คือตลาดผู้บริโภคค่ะ และตลาดอุตสาหกรรมค่ะ สาหกรรม ตลาดอุตสาหกรรมแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ คือ มหภาคค่ะ มหภาค และจุลภาคนะคะ เรามาอธิบายสองหัวข้อนี้กันก่อนนะคะ ตลาดผู้บริโภคนะคะ คือสินค้าที่ไปซื้อไป ซื้อสินค้าไปใช้เองค่ะ หรือ end use นะคะ จากบทที่แล้วนะ <laughs> ส่วนตลาดอุตสาหกรรมนะคะ คือ business เนี่ยแหละค่ะ ซื้อสินค้าเพื่อไปใช้ต่อค่ะ และการบรรยายของเรานะคะ บทที่ห้าก็จบลงค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ